รถยนต์ไฟฟ้าฮะ EV ถ้าพูดถึง EV เนี่ยเราก็ต้องนึกถึง ฝั่งตะวันตกนำมาโดยเทสลาใช่ไหมฮะ อเมริกาใช่ไหมฝั่งตะวันออกก็ BYD ใช่ไหมเสี่ยวเผิงนะฮะ จะบอกว่ามีประเทศหนึ่งฮะที่เขากำลังผลักดันอุตสาหกรรมรถยนต์ EV นะครับแล้วเราน่าจะเซอร์ไพรส์ฮะซาอุดีอาระเบียฮะ น่าจะเซอร์ไพรส์ฮะเพราะว่าซาอุเนี่ยน่าจะเป็นประเทศที่โดน disrupt ใช่ไหมเพราะว่าตนเองเนี่ยผลิต น้ำมันซึ่งมันใช้กับรถยนต์สันดาปภายในแล้วรถยนต์ EV เนี่ยมันมา disrupt ใช่ไหมทำให้อุตสาหกรรมหลักของประเทศน่าจะเจอผลกระทบนะครับแต่ว่า Financial Times นะก็รายงานว่ากองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะนะฮะหรือตัวย่อ PIF ของซาอุดิอาระเบียเนี่ยล่าสุดบรรลุข้อตกลงร่วมกับบริษัทเทคโนโลยีอย่าง Foxconn นะครับในการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนผลิตรถยนต์ EV แบรนด์แรกของซาอุดิอาระเบียนะฮะในชื่อ Ceer C E E R Ceer นะครับโดย Foxconn ก็จะมีบทบาทในการพัฒนาการออกแบบต่างๆนะครับรวมถึงระบบ ความปลอดภัยระบบขับขี่อัตโนมัตินะครับแล้วก็ พวก Car Entertainment ต่างๆด้วย น่าสนใจคืออะไรมาทำความรู้จัก PIF ก่อนนะครับ PIF เนี่ยเป็นกองทุนSovereign Fund นะครับเป็นกองทุนเพื่อความมั่นคงแห่งชาตินะเป็น Sovereign Wealth Fund ของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับหลักการก็คือจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับประเทศหนึ่งในการลงทุนที่ทำให้กองทุนนี้เป็นที่พูดถึงแล้วก็รู้จักนะครับก็คือการเข้าไปซื้อเป็นเจ้าของใหม่ของสโมสรนิวคาสเซิล นะครับโดยคนที่เพิ่งเข้ามาเป็น ผู้บริหารกองทุนนี้ก็คือ MBS นะฮะโมฮัมเหม็ดบินซัลมานนะครับ PIF เนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี 1971 นะครับในช่วงแรกก็ถือหุ้นในแล้วก็ลงทุนในบริษัทที่เป็นจะเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมหลักต่างๆของประเทศนะครับแต่ตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมาที่เจ้าชาย MBS เข้ามาบริหารจัดการนะครับก็ปรับโครงสร้างนะครับ กำหนดกลยุทธ์แล้วก็ จัด เรียกว่าจัดกระบวนการในการลงทุนใหม่นะฮะทำให้ PIF เนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้สูงมากๆนะครับโดยปัจจุบันเนี่ย PIF ว่ากันว่ามีบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นมา 35 บริษัทนะครับใน 13 อุตสาหกรรม สร้างงานไปแล้วมากกว่า 330,000 งาน ไปลงทุนใน Tech Startup หลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็น Uber หรือแม้แต่ SoftBank นี่ MBS ก็ไปลงทุนด้วยนะฮะ แล้วก็ PIF เป็นกลไกหลักสำคัญของซาอุดิอาระเบียที่จะต้องการผลักดันให้ประเทศไปถึงเป้าหมาย Vision 2030 ตามที่ตั้งเอาไว้นะครับ ทีนี้ ถ้ากลับมาพูดถึงไอ้แบรนด์รถยนต์ที่ชื่อว่า Ceer ที่ทางซาอุดิอาระเบียตั้งเป้าที่จะผลักดันเนี่ยครับ Ceer จะเริ่มต้นผลิตรถยนต์ซีดานแล้วก็ SUV ก่อนนะครับคาดว่าจะถูก จำหน่ายเริ่มจำหน่ายตั้งแต่ปี 2025 อีก2ปี 2-3 ปีจะเริ่มจำหน่ายแล้วครับ โดยจะเริ่มจำหน่ายในซาอุดิอาระเบียเองก่อนแล้วก็รวมถึงกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางนะครับแล้วก็แอฟริกาเหนือนะฮะ แล้วก็เสียนี่ไม่ใช่แค่จะผลิตนะ ใช้วิธีคิดแบบสตาร์ทอัพเลยนะฮะตั้งเป้าระดมทุนด้วยผ่านการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศนะฮะซึ่งตั้งเป้ามากกว่า150ล้านเหรียญสหรัฐแล้วก็คาดว่าจะสามารถสร้างตำแหน่งงานภายในประเทศได้ถึง 30,000 ตำแหน่ง แล้วก็จะมีส่วนช่วยสร้าง GDP ให้กับซาอุดิอาระเบียเพิ่มขึ้นได้มากกว่า 8,000 ล้านเหรียญสหรัฐภายในอีกประมาณ 10 ปีข้างหน้านะครับในแถลงการของกองทุน PIF ก็ระบุว่าซาอุดิอาระเบียไม่เพียงแต่จะสร้างแบรนด์รถยนต์ใหม่นะครับแต่จะเป็นการจุดประกายอุตสาหกรรมใหม่ให้กับประเทศของตนเองด้วยเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของมงกุฎราชกุมารโมฮัมหมัดบินซาลมานหรือ MBS นะครับซึ่งเป็นประธานของกองทุน PIF แล้วก็เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของซาอุดิอาระเบียให้ลดการ พึ่งพารายได้จากน้ำมันนะครับโดยซาอุดิอาระเบียก็เดินหน้าเข้าสู่อุตสาหกรรม EV มาอย่างต่อเนื่องนะครับ Reuters ก็รายงานว่าก่อนหน้านี้กองทุน PIF ยังเข้าถือหุ้นกว่า 60% ใน Lucid Group ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ซึ่งขณะนี้กำลังสร้างโรงงาน EV ในเมืองเจดดาของซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งถ้าโรงงานนี้สร้างเสร็จ จะมีกำลังการผลิตสูงถึง 150,000 คันต่อปี PIF นี่เข้าไปถือหุ้นใน Aston Martin ด้วยนะฮะ แล้วก็มีแผนที่จะผลักดันในการสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่ EV อีกในช่วงต้นปีที่จะถึงนี้นะครับ Wall Street Journal รายงานว่าซาอุดิอาระเบียก็เจรจากับ Foxconn ที่จะร่วมทุนสร้างโรงงานผลิตนะฮะ แบตเตอรี่เนี่ยมูลค่าสูงถึง 9,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ก็น่าสนใจนะ ซาอุดิอาระเบีย <laughs> แม้แต่ซาอุก็มาคำถามฮะ ไทยเอาไงดีฮะเนี่ย มีแต่คนมาผลิตรถยนต์ EV แล้วเนี่ยเราจะได้ไหม นะฮะยัง
ไทย เรายังนิ่งๆอยู่เลยครับแต่ว่า ก็ดูจะ ในเรื่องการผลิตรถยนต์อาจจะยังไม่ได้ไอ้นี่มากแต่นนเห็นเรื่องระบบ infrastructure ของการ มีที่ชาร์จ
ไฟฟ้าโซล่าร์
มีจุดอะไรพวกเนี้ยก็เยอะขึ้นนะเยอะขึ้น
แต่เมื่อวานนี้ฮะเมื่อวานนี้ไม่รู้เขารู้ว่าพี่เอาข่าวนี้มาอ่านนะฮะรองโฆษกประจำสำนักนายกคุณรัชดาธนาดิเรกนะฮะก็ออกมาเปิดเผยว่าขณะนี้การส่งเสริมการใช้รถไฟฟ้าแล้วก็ ผลักดันให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตรถไฟฟ้ามีความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมนะลองฟังข่าวจากประเทศไทยดูบ้างนะครับซึ่งหัวใจหลักของความสำเร็จก็คือนโยบายที่สร้างแรงจูงใจผ่านมาตรการภาษีแล้วก็การอำนวยความสะดวกอื่นๆที่ครบวงจรแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้แล้วก็นักลงทุนนะครับโดยเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็เป็น BYD นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็รถยนต์ไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนก็ประกาศแผนการสร้างฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านอกประเทศจีนเป็นแห่งแรกนะครับซึ่งก็จะสร้างขึ้นที่จังหวัดระยองประเทศไทย นะครับโดยตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาประเทศจีนส่งออกรถยนต์ไฟฟ้ามายังประเทศไทยเป็นจำนวน 59,000 คัน ซึ่ง ตัวเลขที่ว่านี้มีอัตราเพิ่มขึ้นถึง 176% เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกันนะครับรวมถึงสมาคมข้อมูลตลาดรถยนต์นั่งจีนหรือ China Passenger Car Association CPCA ก็เปิดเผยว่าประเทศไทยนะฮะคือเป้าหมายแห่งใหม่อันดับ 3 ในการส่งออกรถยนต์ไฟฟ้ารองจากเบลเยียมแล้วก็อังกฤษฮะดีใจดีไหมฮะเนี่ยไม่แน่ใจนะโดยหนึ่งเหตุผลสำคัญคือไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนแล้วก็เป็นอันดับ 10 ของเอเชียรวมถึงตั้งเป้าจะเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าระดับโลกซึ่งในช่วงเวลาตั้งแต่มกราคมถึงกันยายนถึงปีนี้นะฮะ มีการลงทุนจากประเทศจีนในไทยเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วโดยส่วนใหญ่คือการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า อ่ะ ไม่รู้ดีใจหรือยังไงดี เขามาส่งออกมาแต่เขาเข้าใจว่าเขาก็ส่งออกมาทั้งคันไหม แต่ BYD เข้ามาตั้งโรงงานก็คือส่วนหนึ่งใช่ไหมแต่มีโรงงานแล้ว
อืม
เกรงว่าไอ้ที่ผลิตโดยโรงงานในไทยเนี่ยสัก 10% แต่อีก 90% มันส่งมาทั้งคันหรือเปล่าสิฮะ
ไม่
นะ ติดตามกันต่อไป
ครับรอดูกันต่อไปครับ